ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ ก็นะครับ ในส่วนของ การปกครองในสาม สามจังหวัดเนี่ยหรือว่าที่เราได้ยินกันบ่อยก็คือ นครปัตตานีครับ ซึ่งความคิดเห็น ของผมนะครับ ความเหมาะสมนะครับในในการในในการปกครองในสามจังหวัดเนี่ยมันต้องปกครองแบบ แบบต้องดูสภาพ ความเป็นจริงที่ที่ที่ อยู่ในสามจังหวัด ครับก็คือ ที่เราพูดกันทุกวันนี้ก็คือ การที่เราจะปกครองยังไงได้มาสิทธิได้มายังไงใครแต่เราไม่ได้พูดถึงรูปแบบการปกครองอย่างเป็นจริงเป็นจังนะครับ ที่ผมจะเสนอตรงนี้ก็คือว่าการที่เราเรียกร้องว่าเราจะปกครองด้วย โดยคนในพื้นที่เนี่ย แต่ถ้าเราได้ผู้ปกครองที่เรียกว่าเป็นนักการเมืองเป็นผู้นำอีกนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็จะเป็นเดิมๆครับแต่ถ้าเราได้ได้ผู้นำเนี่ยที่แบบว่าเราพูดถึงว่าเราจะได้ผู้นำที่เป็นอุลามะนะครับที่มีศาสนามาก่อนนะครับ